ไม่พิกัน ต้น
ป้ามื้อนี้น่ะคนถึงในแบบแสดงว่าลมเข้าทุกคนเหรอบ่
ต้นมา
คนมาแบบถล่มทลายเลย เลยเมื่อกี้นะของยายพรนะ มือถือ มือถือ
ไปกดก็บอก คือนอนเลย
เพื่อนเราสงสัย
นอนหมดแล้วมั้ง
นอนไปหมดแล้วส่วนมากเราจะเป็นทุ่มถึง2 ทุ่มเนาะ ลองขึ้นลองไลฟ์ดูนะคะ เห็นเพื่อนๆไปช่องอื่นเพื่อนเยอะเนาะ มาดึกนิดหนึ่งนะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ มาเล่นด้วยกันกับน้องไข่ตุ๋นก่อนนะคะก่อนไปพักผ่อน
ไข่ตุ๋นนอนสบายแค่ไข่ตุ๋น
โอ้เปิดพัดลมให้ค่ะเย็นๆสบายสบาย้
โอ เปิดพัดลมไม่น่าล่ะ
ใช่
เราถึงร้อน
<laughs>
ตุนเอาไปเองเหรอ
ตุนเอาไปเองค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจค่ะ ยังไงเนาะแต่ละคน อากาศร้อนอากาศร้อน เย็นก็ไม่มีฝนให้เราเนาะเย็น อากาศเย็นก็
ดี
นะลืมกินน้ำ
แล้วซื้อกระเป๋าตรงนี้มีเนื้อแห้งเลย
ว่าจะกินน้ำหนูลืมเมื่อเช้าหนูลืมไปซื้อลืมว่ามีเนื้อ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจค่ะนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ คบกับสามสาวพอดีเลยบอกว่า3 ล้านดวงใจก็3 คนพอดี <laughs> สงสัยเพื่อนๆไปไหนหมดเนาะเพื่อนๆลืมสามสาวหมดแล้วนะนี่สามสาวไม่ค่อยขึ้นไลฟ์เท่าไหร่เนาะ เวลามาขึ้นไลฟ์ก็เลยเหลือนิดเดียวนะคะมาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณ8 ล้านดวงใจค่ะ น้องไข่ตุ๋นก็นอนสบายหน่อยนะคะ เพราะว่าเปิดพัดลมให้นะคะ ให้นอนสบายๆเลยนะคะ สามสาวก็ถือโอกาสไลฟ์เหมือนกับคนอื่นนะคะ เห็นคนอื่นโอ้วันหนึ่งหลายครั้งก็เลยอ้าวลองดูมั่งนะคะ เผื่อเพื่อนๆกลัวเพื่อนๆลืมเนาะ นานแล้วที่เราไม่ได้ไป ไลฟ์อย่างต่อเนื่องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ น้องไข่ตุ๋นนอนท่านี้ <laughs> หลับไหมล่ะลูก ท่าไหนนี่นอนท่าไหนไหนลูก ขอบคุณนะคะป้าแจ๋วนะคะป้าแจ๋วยายหอมหวานที่มาทักทายสามสาวนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูมีอะไรหรือเปล่าตุน มองดูอะไรเธอนะ ขอบคุณ13 ล้านดวงใจนะ สะอาดเป็นคนสะอาดนะ เด็กมันจะเป็นคนสะอาดนี่นะแมวจะได้ไม่ถูกตา ไม่ถูกตาของแมวเนาะ นอนเล่นสบายขอบคุณมากนะคะ12 ล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะมาเล่นด้วยกันเนาะทักทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เป็นไงที่ฝนตกไหมคะ ไอ้ยา ขอบคุณ16 ล้านดวงใจไปไหนลูกไปไหนไปไหนไปไหนจะไปไหนนะ เตรียมท่าโดดแล้วค่ะเตรียมท่าโดดแล้วจะไปไหนวันนี้จะไปไหน จะไปไหนครับ ไปไหนไม่ได้ลูกเล่นก่อนเล่นก่อน เล่นกับเพื่อนๆก่อนนะ <laughs> เอานั่งก่อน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 แล้วค่อยไป โอ้ยสามสาวไลฟ์แล้วก็จะไปแล้วเนี่ยอยู่กับเพื่อนก่อนเนี่ยเพื่อนเพิ่งมาเนาะพจะหนีไปแล้วนี่ เกือบไปตุนกัดนะนี่จะไปไหนเราค่อยไปนี่อีกสัก10 นาทีนี่ขอบคุณมากนะคะ18 ล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ วันนี้อยากงอแงนะคะเพิ่นมาอยู่ตั้งแต่ หัวค่ำแล้วนะคะ ก็อยากจะไปเล่นมั่งนะคะขอบคุณ17 ล้านดวงใจครับที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ <laughs> ไข่ตุ๋นงอแงละ เล่นกับเพื่อนก่อนนะเนาะ เพื่อนเพื่อนอุตส่าห์มาเล่นด้วยนะคะ ก็อยู่กับเพื่อนๆก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ นอนก่อน นอนก่อน นอนคุยกันก่อนเด้อ เอาโชว์หน่อย เพื่อนๆจะได้ดู ทุกวันตุนทำอะไรบ้างนะคะ มันสวยงาม ท่าประจำของไข่ตุ๋นเลยนะนี่ ตุนท้อง มองหาไข่ โอ้ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนมาพอดี เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว แฟนของไข่ตุ๋นนะคะ ไอ้ขาว ไอ้ขาวอ้วน ไอ้อ้วน ชื่อไอ้อ้วนนะ เดินไปแล้ว เดินไปข้างหลังไม่ได้ฉายให้ดู ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ 16 ล้านดวงใจนะคะ ดูน้องไข่ตุ๋นไปนะคะ มีอะไรก็ทักทายมาเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เพื่อนๆก็ยังไม่ทิ้งกันก็ขอบคุณมากนะคะ โอ้ยอย่าให้เบิ่งพุงเพิ่นคักๆเด้ อีเบะพุงพุง พุงพุยพุงพุง ชอบกินพุงเยอะเลย ขอบคุณ 25 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลย ชอบกินมาก จนพุงออกมาเลยนะคะ เป็นพุงเยอะเลย เพื่อนๆก็คงเลี้ยงแมวเหมือนกันเนาะ ส่วนมากทุกบ้านเลี้ยงแมวเกือบทุกหลังคาเนาะ แล้วมันก็ชอบไปเที่ยวเนาะ ชอบไปเที่ยว แต่ไข่ตุ๋นไม่ชอบเที่ยวอยู่บ้านตลอดไข่ตุ๋นเราไม่ได้ขังไว้นะคะ เราปล่อยไปอิสระเสรี อิสระเสรีไม่ได้กักขังนะคะ วันนี้ถ้าเราก็ได้กินปลาไปเรียบร้อยแล้ววันนี้นะ ก็เลยสุขกายสุขใจหน่อย เดี๋ยวกำลังจะหนีเราไปแล้วขอบคุณ 20 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ชัดไหม ภาพชัดไหม ชัดไหม โอเค ภาพน่ารักมาก ป้าเจ๋วบอกว่าน้องน่ารักมากค่ะน่ารักค่ะน่ารักน่ารักมากเลยเป็นแมว พื้นบ้านเราธรรมดานี่แหละแต่ว่าน่ารักนะคะ รู้จักชื่อตัวเองด้วยนะ <laughs> ไข่ตุ๋นน่ะเรียกไข่ตุ๋นตุ๋น ตุ๋น โว้ยขายหน้าแล้วบอกอุตส่าห์ว่าจะให้ฟังชื่อตัวเอง ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกับป้าเจียว สามสาวค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ง่วงนอน <laughs> มาวินชิมพลี พี่ชื่อว่าอะไรคะสวย น้องไข่ตุ๋นค่ะ น้องไข่ตุ๋นนะคะ น้องไข่ตุ๋นแมวพื้นบ้านเราธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นแมวที่น่ารักนะคะ เป็นแมวที่น่ารัก ขอบคุณนะคะคุณมาวินชิมพีที่มาให้กำลังใจกับ สามสาวนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็ส่งหัวใจมารัวๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมากค่ะที่เพื่อนๆยังไม่ได้ ลืมกันเนาะยังมาเล่นมาทักทายกันนะคะ คุณมาวินชิมพีนี่เลี้ยงแมวเหมือนกับบ้านสามสาวไหมเนาะ ดูน้องไข่ตุ๋นนะคะ โอ้หมาบ้านหนูชื่อโบตันอ๋อ ถ้าบ้านสามสาวเรา ชื่อซีตัสนะคะซีตัส บ้านสามสาวก็เลี้ยงหมาเหมือนกันค่ะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวค่ะ ถ้าหมาก็ ชื่อว่า ซีตัสนะคะ มีสองตัวสองตัว แต่แมวเนี่ยชื่อไข่ตุ๋น แมวตัวเมียค่ะแมวตัวเมียทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยทำให้แมวเรานี้ยังอยู่เท่าเดิมคือ3ตัวนะคะทำหมันหมดทั้ง3ตัวเรียบร้อยนะคะ ประมาณสัก3นาทีก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณค่ะที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดหัวใจมารัวๆมาให้กำลังใจกันนะคะ มีสี่คนนะขอบคุณทุกท่านค่ะ อารมณ์เชิญที่ <coughs> โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมแมวของสามสาวว่าน่ารักนะคะขอบคุณมากค่ะ <chuckles> น้องไข่ตุนนะคะน้องไข่ตุน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะขอบคุณมากค่ะ ไม่ดื้อนะคะไม่ดื้อ ชอบกินอย่างเดียวนะคะตัวก็เลยอ้วนนะคะ ชอบกินมากหัวอาหารนี่กิน ตื่นขึ้นมา มาเรียกคุณตาตั้งแต่ตี 3ตี 4มารอทาน อาหารเม็ดนะคะเราเลี้ยงอาหารเม็ด แต่ว่านี้ให้ปลาไปด้วยบางทีก็น้องๆก็อยากกินปลาก็ให้ปลาไปด้วยนะคะ โอ้ เพื่อนไปหมดแล้วเนาะ <laughs> เหลือศูนย์มาสันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวถือโอกาสไลฟ์ลงก่อน เพื่อนหายไปหมดแล้วทีขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณคุณมาวินชิมพีป้าแจ๋วสตอรี่นะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะสามสาวก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่แวะมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะสามสาวก็ จะมีการไลฟ์สดก็ประมาณ บางทีก็ตอนเที่ยงเนาะตอนเย็น แล้วก็ตอนหัวค่ำตอนค่ำแบบเวลานี้นะคะ ก็ไม่แน่นอนนะคะ คือเอาช่วงเวลาว่างเป็นหลักนะคะ ก็สามารถติดตาม ช็อตของสามสาวได้นะช็อตวิดีโอนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดของสามสาวได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขออนุญาตหยุดไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ